บางครั้ง คนที่ทำให้คุณท้อที่สุด อาจไม่ใช่ศัตรู แต่คือคนที่คุณรัก และคิดว่าเขาควรอยากเห็นคุณมีความสุขที่สุด คุณเคยไหม เวลาคุณเริ่มทำอะไรดีขึ้น เริ่มมีเป้าหมาย เริ่มโตขึ้น เริ่มประสบความสำเร็จเล็กๆ แต่แทนที่คนใกล้ตัวจะดีใจ กลับเงียบ กลับพูดแซะ กลับดูเฉยชา หรือบางครั้งเหมือนอยากเห็นคุณล้มมากกว่าเห็นคุณยืน และความจริงที่เจ็บที่สุดคือ คนแปลกหน้าอาจปรบมือให้คุณได้ง่ายกว่าคนใกล้ตัว หลายคนไม่กล้ายอมรับความจริงข้อนี้ เพราะมันขัดกับภาพในหัวที่เราถูกสอนมาเสมอว่า ครอบครัวต้องสนับสนุน เพื่อนต้องดีใจเมื่อเราสำเร็จ คนรักต้องภูมิใจในตัวเรา แต่โลกความจริงไม่ได้สวยแบบนั้นเสมอไป และนี่ไม่ใช่เพราะคุณไม่ดีพอ ไม่ใช่เพราะคุณผิด และไม่ใช่เพราะคุณควรหยุดพัฒนา แต่เพราะการที่คุณกำลังจะไปไกลกว่า มันทำให้บางคนกลัวโดยที่เขาเองก็ไม่รู้ตัว คลิปนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณเกลียดใคร ไม่ใช่เพื่อทำให้คุณมองคนใกล้ตัวเป็นศัตรู แต่เพื่อให้คุณเข้าใจเกมของชีวิต เข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์ และสำคัญที่สุด เพื่อให้คุณไม่หยุดเดินเพราะคำพูดหรือท่าทีของใคร ถ้าคุณเคยรู้สึกว่า เวลาคุณจะดีขึ้น คนบางคนกลับทำให้คุณรู้สึกผิด เวลาคุณจะโตขึ้น คนบางคนกลับบอกให้คุณพอ เวลาคุณจะสำเร็จ คนบางคนกลับทำให้คุณสงสัยตัวเอง คุณไม่ได้คิดไปเอง และคุณไม่ได้อยู่คนเดียว วันนี้เราจะมาคุยกันตรงๆ ลึกๆ และจริงที่สุด ว่าทำไมคนใกล้ตัวถึงไม่อยากให้คุณได้ดี และสำคัญกว่าเหตุผลคือ คุณต้องวางตัวอย่างไร เพื่อให้คุณชนะชีวิต โดยไม่ต้องแพ้ความสัมพันธ์ ถ้าคุณเข้าใจคลิปนี้จนจบ คุณจะไม่โกรธใคร แต่คุณจะอ่านคนขาดมากขึ้น และเดินเกมชีวิตได้ฉลาดขึ้นแบบเงียบๆ และจำไว้เสมอ บางครั้งการที่คุณจะบินได้ ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะอยากเห็นคุณมีปีก บทที่ หนึ่ง ความจริงข้อแรก การที่คุณกำลังดีขึ้น มันไปกระทบตัวตนของบางคน หนึ่ง มนุษย์ไม่ได้แข่งขันกับคนแปลกหน้า เท่ากับแข่งขันกับคนที่อยู่ระดับเดียวกัน นี่คือจิตวิทยาที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยรู้ตัว คนจะไม่ค่อยอิจฉาเศรษฐีพันล้าน ไม่ค่อยอิจฉาดาราระดับโลก ไม่ค่อยอิจฉาคนที่อยู่ไกลเกินเอื้อม แต่คนจะเริ่มรู้สึก เมื่อคุณคือเพื่อนที่โตมาด้วยกัน พี่น้อง เพื่อนร่วมงานระดับเดียวกัน คนที่เคยธรรมดาเหมือนกัน เปรียบเทียบให้เห็นภาพ ลองนึกภาพง่ายๆ คุณกับเพื่อน เคยเงินเดือนเท่ากัน เคยใช้ชีวิตเหมือนกัน เคยมีปัญหาเหมือนกัน แต่วันหนึ่งคุณเริ่มอ่านหนังสือ เริ่มพัฒนาตัวเอง เริ่มหารายได้เพิ่ม เริ่มคิดต่าง เริ่มกล้าฝัน ทันทีที่คุณเริ่มเปลี่ยน เขาอาจเริ่มไม่สบายใจ ไม่ใช่เพราะเขาอยากร้ายกับคุณ แต่เพราะคุณคือกระจกที่สะท้อนว่าเขายังอยู่ที่เดิม และมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่ชอบความรู้สึกว่าฉันกำลังแพ้ สอง การที่คุณดีขึ้นทำให้คนรอบตัวต้องตั้งคำถามกับชีวิตตัวเอง นี่คือจุดที่ลึกมาก เมื่อคุณเริ่มสำเร็จ มันไม่ได้แค่ทำให้คุณเปลี่ยน แต่มันทำให้คนรอบตัวต้องถามตัวเองว่าทำไมเขาทำได้ แต่ฉันยังไม่ได้ หรือฉันขี้เกียจเกินไปหรือ ฉันกลัวเกินไปหรือ หรือฉันกำลังเสียเวลาอยู่หรือ และความจริงคือการตั้งคำถามกับตัวเองมันเจ็บ หลายคนจึงเลือกวิธีง่ายกว่า คือลดค่าความสำเร็จของคุณลง ตัวอย่างในชีวิตจริง คุณเริ่มทำธุรกิจ เขาบอกว่าระวังเจ๊งนะ เดี๋ยวก็กลับมาทำงานเหมือนเดิม คุณเริ่มดูแลตัวเอง เขาบอกว่าทำไปก็เท่านั้นแหละ คุณเริ่มเก่งขึ้น เขาบอกว่าก็แค่โชคดี ฟังดูเหมือนห่วง แต่จริงๆ คือการปกป้องตัวเองจากความรู้สึกด้อยค่า สาม คนบางคนไม่กลัวคุณสำเร็จ แต่กลัวเสียพื้นที่สำคัญในชีวิตคุณ ข้อนี้โคตรจริงและโคตรลึก บางครั้งคนใกล้ตัวไม่ได้อยากให้คุณล้ม แต่เขากลัวว่าถ้าคุณไปไกล คุณจะไม่ต้องพึ่งเขาอีก เปรียบเทียบ เหมือนพ่อแม่บางคนไม่อยากให้ลูกย้ายไปอยู่ไกล ไม่ใช่เพราะไม่อยากให้ลูกโต แต่เพราะกลัวความเหงา กลัวการถูกแทนที่ กลัวความเปลี่ยนแปลง สี่ ยิ่งคุณนิ่งและพัฒนาตัวเองเงียบๆ ยิ่งทำให้คนที่ไม่พัฒนารู้สึกแพ้แบบพูดไม่ได้ นี่คือเหตุผลที่บางคนจะเริ่มแซะ เริ่มดูถูก เริ่มลดค่าคุณ เพราะถ้าเขายอมรับว่าคุณเก่ง เท่ากับเขาต้องยอมรับว่าเขากำลังหยุดอยู่กับที่ ผลลัพธ์ ถ้าคุณเข้าใจจุดนี้ ถ้าคุณเข้าใจบทนี้จริงๆ ชีวิตคุณจะเปลี่ยนเลย คุณจะไม่โกรธง่าย ไม่เสียเวลาพิสูจน์ตัวเอง ไม่เถียงคนที่ไม่เข้าใจ ไม่หยุดเพราะคำพูดใคร และที่สำคัญที่สุด คุณจะไม่เอาความสำเร็จของตัวเองไปฝากไว้กับการยอมรับของใคร ประโยคที่อยากให้คุณจำ บางครั้งคนที่ดูเหมือนไม่อยากให้คุณได้ดี อาจเป็นแค่คนที่ยังรับมือกับความจริงของชีวิตตัวเองไม่ได้ และมันไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่จะต้องเล็กลงเพื่อให้ใครสบายใจ ฝากข้อคิดลึกๆก่อนจบบทนี้ ถ้าวันหนึ่งคุณต้องเลือกระหว่างการเป็นคนที่ทุกคนสบายใจ กับการเป็นคนที่คุณภูมิใจในตัวเอง จงเลือกแบบที่สอง เพราะสุดท้ายคุณต้องใช้ชีวิตของคุณเอง ไม่ใช่ชีวิตในสายตาใคร บทที่สอง พฤติกรรมเงียบๆของคนใกล้ตัวที่กำลังดึงคุณลง โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว หลังจากที่คุณเข้าใจแล้วว่า การที่คุณกำลังเติบโต มันไปกระทบตัวตนของบางคน บทนี้เราจะลงลึกกว่าเดิม เพราะในชีวิตจริง คนส่วนใหญ่ไม่ได้พูดตรงๆว่า ฉันไม่อยากให้เธอสำเร็จ แต่เขาจะใช้พฤติกรรมเล็กๆ คำพูดเบาๆ หรือท่าทีบางอย่าง ที่ถ้าคุณไม่เข้าใจ คุณจะเริ่มสงสัยตัวเอง เริ่มถอย เริ่มลดความฝัน โดยที่คุณไม่รู้เลยว่า คุณกำลังถูกดึงลงอย่างนุ่มนวล พฤติกรรมที่หนึ่ง ทำเหมือนสิ่งที่คุณทำไม่สำคัญ นี่คือวิธีที่พบบ่อยมากที่สุด คุณเล่าอะไรที่คุณภูมิใจ เขาเปลี่ยนเรื่อง ตอบสั้นๆ หรือไม่สนใจ ตัวอย่าง คุณ เดือนนี้เราปิดยอดขายได้ดีที่สุดตั้งแต่ทำงานมาเลย เขา โอ้ ดีดี เออ เมื่อวานดูข่าวไหม ดูเหมือนไม่มีอะไร แต่ถ้าเกิดซ้ำๆ มันจะทำให้คุณรู้สึกว่า สิ่งที่เราทำมันคงไม่สำคัญจริงๆ เปรียบเทียบให้เห็นภาพ เหมือนคุณปลูกต้นไม้ แล้วมีคนมารดน้ำให้วันละนิด แต่มีอีกคนคอยตัดรากทีละนิด โดยที่คุณไม่เห็น ต้นไม้ไม่ได้ตายทันที แต่มันโตช้าลง ผลลัพธ์ถ้าคุณไม่รู้ตัว คุณจะเริ่ม เลิกเล่าความสำเร็จ เลิกภูมิใจในตัวเอง กลัวการโดดเด่น กลายเป็นคนลดค่าตัวเอง ความจริงที่ต้องเข้าใจ บางครั้ง เขาไม่ได้อยากทำร้ายคุณ แต่เขาไม่รู้จะรับมือยังไง กับการที่คุณกำลังไปไกลกว่าเขา พฤติกรรมที่สอง เตือนคุณในรูปแบบห่วงใย แต่จริงๆ คือการทำให้คุณกลัว นี่คือพฤติกรรมที่อันตรายมาก เพราะมันปลอมตัวเป็นความลับ ตัวอย่าง อย่าเสี่ยงเลย เดี๋ยวพังนะ คนแบบเราอย่าฝันไกลเกิน ระวังจะเสียใจนะ ฟังดูเหมือนหวังดี แต่ถ้ามีแต่คำเตือน ไม่มีคำสนับสนุนเลย นั่นไม่ใช่ความห่วงใย นั่นคือความกลัวที่ถูกส่งต่อ เปรียบเทียบ เหมือนคุณอยากว่ายน้ำข้ามแม่น้ำ คนหนึ่งบอก ระวังกระแสน้ำแรงนะ แต่ถ้าเตรียมตัวดีคุณทำได้ กับอีกคนบอก อย่าลงไปเลย เดี๋ยวตาย สองประโยคนี้ต่างกันทั้งโลก ผลลัพธ์ถ้าคุณเชื่อเขา คุณจะหยุดก่อนเริ่ม กลัวก่อนลอง ยอมแพ้ก่อนสู้ และสุดท้าย คุณจะใช้ชีวิตแบบ ปลอดภัย แต่ไม่เคยภูมิใจ พฤติกรรมที่ สาม แซะหรือลดค่าความสำเร็จของคุณ นี่คือการป้องกันตัวของคนที่รู้สึกด้อยกว่า ตัวอย่าง ก็แค่โชคดี ใครๆก็ทำได้ เดี๋ยวก็ลงเหมือนเดิม จิตวิทยาลึกๆ ถ้าเขายอมรับว่าคุณเก่ง เขาต้องยอมรับว่า เขายังไม่พยายามพอ ดังนั้นการลดค่าคุณคือการปกป้องอีโก้ของเขา เปรียบเทียบ เหมือนการแข่งขันวิ่ง แทนที่เขาจะซ้อมเพิ่ม เขากลับบอกว่า สนามนี้มันง่าย พฤติกรรมที่ สี่ ทำให้คุณรู้สึกผิดเวลาคุณเริ่มไปไกล ข้อนี้เจ็บที่สุด เพราะมันเล่นกับหัวใจ ตัวอย่าง เดี๋ยวนี้ไม่เหมือนเดิมเลยนะ มีเงินแล้วเปลี่ยนไปนะ ลืมคนเก่าๆแล้วใช่ไหม สิ่งที่ต้องเข้าใจ บางครั้งการที่คุณเติบโต มันทำให้บางคนรู้สึกว่า เขากำลังถูกทิ้ง และแทนที่เขาจะพัฒนาตัวเอง เขาเลือกดึงคุณกลับลงมา เปรียบเทียบ เหมือนปูในถัง ถ้ามีตัวหนึ่งกำลังจะปีนออก ตัวอื่นจะดึงลง ไม่ใช่เพราะเกลียด แต่เพราะกลัวอยู่คนเดียว พฤติกรรมที่ ห้า อยู่กับคุณตอนคุณล้ม แต่หายไปตอนคุณกำลังจะชนะ นี่คือสัญญาณที่ชัดมาก ตอนคุณลำบาก เขาอยู่ ตอนคุณเริ่มดี เขาเงียบ ตอนคุณกำลังจะสำเร็จ เขาห่าง จิตวิทยาเบื้องหลัง บางคนรู้สึกมีค่าตอนที่เขาช่วยคุณได้ แต่พอคุณไม่ต้องการความช่วยเหลือ เขาจะเริ่มรู้สึกว่า ตัวเองไม่มีบทบาท สิ่งที่คุณควรทำใช้ได้จริงในชีวิต หนึ่ง หยุดอธิบายความฝันให้คนที่ไม่อยากเข้าใจ ไม่ใช่ทุกคนควรได้รู้แผนชีวิตของคุณ สอง ให้ผลลัพธ์พูดแทนคุณ คนที่ดูถูกจะเงียบเองเมื่อคุณสำเร็จจริง สาม แยกความรักออกจากคำแนะนำ บางคนรักคุณ แต่คำแนะนำของเขามาจากความกลัวไม่ใช่ความเข้าใจ สี่ โตแบบเงียบๆแต่มั่นคง คนที่มั่นใจจริงไม่ต้องประกาศอะไรตลอดเวลา ผลลัพธ์ถ้าคุณเข้าใจบทนี้ คุณจะอ่านคนออกเร็วขึ้น ไม่เสียเวลาเอาชนะใจทุกคน รู้ว่าใครควรอยู่ในวงชีวิตลึกๆ กล้าพัฒนาตัวเองโดยไม่รู้สึกผิด ประโยคที่อยากให้คุณจำ ไม่ใช่ทุกคนที่อยู่ใกล้คุณ จะอยากเห็นคุณไปไกล และนั่นไม่ใช่เหตุผลที่คุณต้องหยุดเดิน ฝากข้อคิดส่งท้ายบทนี้ วันหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่า การเติบโตมักมาพร้อมกับการเปลี่ยนความสัมพันธ์ และมันไม่ใช่เรื่องผิด มันคือธรรมชาติของชีวิต
บทที่ สาม วิธีรับมืออย่างชาญฉลาด โดยที่คุณยังเติบโตได้ โดยไม่ต้องแตกหักกับใคร เมื่อคุณเริ่มมองพฤติกรรมคนรอบตัวออกแล้ว สิ่งที่ยากกว่าคือ คุณจะอยู่กับความจริงนี้ยังไง โดยที่คุณยังรักษาชีวิต รักษาความฝัน และรักษาความสัมพันธ์ที่ควรรักษาเอาไว้ได้ เพราะความจริงคือ ไม่ใช่ทุกคนที่ทำให้คุณท้อ คือคนเลว บางคนแค่ยังไม่โตพอ ยังกลัว ยังไม่มั่นใจ ยังไม่เข้าใจโลกในแบบที่คุณเริ่มเข้าใจแล้ว ดังนั้น การรับมือที่ฉลาดที่สุด ไม่ใช่การตัดทุกคนออก แต่คือการวางระยะชีวิตให้ถูกที่ถูกคน หลักคิดสำคัญก่อนเริ่มบทนี้ คุณไม่จำเป็นต้องเอาชนะทุกคน ทำให้ทุกคนเข้าใจ ให้ทุกคนภูมิใจ หรือให้ทุกคนยอมรับ สิ่งเดียวที่คุณต้องทำคือ อย่าทรยศตัวเอง วิธีที่หนึ่ง หยุดแชร์แผนกับคนที่ไม่เคยสนับสนุนคุณ นี่คือกฎเหล็กของคนที่เติบโตเร็ว ความจริง ยิ่งคุณพูดแผนเยอะ คุณจะยิ่งได้รับความกลัวของคนอื่น ความสงสัยของคนอื่น ความอิจฉาของคนอื่น ก่อนที่คุณจะเริ่มลงมือจริง เปรียบเทียบเหมือนคุณกำลังปลูกต้นไม้ ถ้าคุณเอาเมล็ดออกมาโชว์ทุกคน บางคนก็ชม บางคนก็เหยียบ บางคนก็หัวเราะ แต่ถ้าคุณปลูกเงียบๆ วันหนึ่ง คุณจะมีต้นไม้ทั้งสวน ใช้จริงในชีวิต พูดแผนเฉพาะกับคนที่ทำจริง คนที่เคยผ่านมาก่อน คนที่พิสูจน์แล้วว่าอยากเห็นคุณโต วิธีที่สอง แยกคำห่วงออกจากคำดึงลง นี่คือทักษะที่เปลี่ยนชีวิตได้เลย วิธีดูง่ายๆ คนที่ห่วงจริง เตือน สนับสนุน และให้ทางออก คนที่กลัวแทนคุณ เตือน ขยายความเสี่ยง และทำให้คุณอยากเลิก ตัวอย่าง คนห่วงจริง มันเสี่ยงนะ แต่ถ้าเตรียมดี เธอทำได้ คนที่ดึงลง อย่าทำเลย เดี๋ยวพังแน่ สิ่งที่คุณต้องทำ ฟังทุกคนได้ แต่อย่ารับทุกคนเข้ามาในหัว วิธีที่ สาม ใช้พลังของความนิ่ง นี่คืออาวุธของคนที่โตจริง คุณไม่ต้องเถียง ไม่ต้องอธิบาย ไม่ต้องพิสูจน์ทันที เพราะในโลกจริง ผลลัพธ์ เสียงดังกว่าคำพูดเสมอ เปรียบเทียบ สิงโตไม่ต้องประกาศว่าเป็นราชา มันแค่เดิน แล้วทุกอย่างรู้เอง ใช้จริง เวลาคนแซะ อย่าพยายามชนะคำพูด ให้ชนะด้วยชีวิตจริง วิธีที่ สี่ ลดระดับความลึกของความสัมพันธ์ โดยไม่ต้องตัดขาด นี่คือวิธีที่ผู้ใหญ่ใช้ ไม่จำเป็นต้องเกลียด ไม่จำเป็นต้องทะเลาะ แค่อย่าให้เขาเข้าถึงชีวิตลึกเกินไป ตัวอย่าง ยังคุยได้ ยังทักได้ ยังเจอได้ แต่ไม่ต้องเล่าความฝัน ไม่ต้องเล่าแผนใหญ่ ไม่ต้องเอาความอ่อนแอไปวางตรงหน้าเขา เปรียบเทียบ เหมือนบ้านคุณ ไม่ใช่ทุกคนจะต้องมีกุญแจ วิธีที่ ห้า เลือกสภาพแวดล้อมใหม่ โดยไม่ต้องทิ้งโลกเดิม นี่คือความลับของคนสำเร็จ คุณไม่จำเป็นต้องทิ้งเพื่อนเก่า แต่คุณต้องเพิ่มคนแบบใหม่เข้ามา ทำไมสำคัญ มนุษย์จะเติบโตตามค่าเฉลี่ยของคนรอบตัว ถ้าคุณอยู่กับคนที่กลัว คุณจะกลัว คนที่ยอมแพ้ คุณจะยอมแพ้ คนที่พัฒนา คุณจะพัฒนา ใช้จริง เข้าหาคนที่ทำในสิ่งที่คุณอยากเป็น คิดไกล ไม่กลัวความสำเร็จของคนอื่น วิธีที่ หก ยอมรับความจริง ยิ่งคุณโต วงชีวิตจะยิ่งเล็กลง นี่คือเรื่องที่หลายคนกลัวที่สุด แต่ความจริงคือ คุณไม่ได้เสียคนไป คุณแค่ชัดขึ้นว่า ใครควรอยู่ใกล้ เปรียบเทียบ เหมือนต้นไม้โตขึ้น รากจะลึกขึ้น กิ่งจะแข็งแรงขึ้น แต่ใบอ่อนบางส่วนต้องร่วงไป ผลลัพธ์ถ้าคุณใช้บทนี้จริง คุณจะโตโดยไม่ต้องประกาศ สำเร็จโดยไม่ต้องอธิบาย สงบโดยไม่ต้องชนะใคร แข็งแรงโดยไม่ต้องทำร้ายใคร ประโยคที่อยากให้คุณจำ คุณไม่ต้องทำให้ทุกคนเข้าใจคุณ แค่คุณไม่หยุดเข้าใจตัวเองก็พอ ข้อคิดลึกก่อนจบบทนี้ อย่าพยายามพาทุกคนไปในชีวิตใหม่ของคุณ เพราะบางคนถูกออกแบบมาให้เดินกับคุณแค่บางช่วง และมันไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์นั้นมีค่าน้อยลงเลย
บทที่ สี่ วิธีทำให้คนที่เคยดูถูกคุณ เริ่มเคารพคุณ โดยที่คุณไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อเอาใจใคร มีความจริงข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่กล้าพูด ความเคารพไม่เคยได้มาจากการพยายามทำให้คนชอบ แต่มักได้มาจากการที่คุณยืนในคุณค่าของตัวเองอย่างมั่นคง อย่างเงียบๆ อย่างสม่ำเสมอ และยิ่งคุณพยายามทำให้ทุกคนพอใจ คุณจะยิ่งถูกมองข้าม แต่ยิ่งคุณรู้คุณค่าตัวเอง โดยไม่ต้องประกาศ คนจะเริ่มมองคุณเปลี่ยนไปเอง บทนี้จะไม่ใช่การสอนให้คุณเอาชนะคนอื่น แต่จะสอนให้คุณกลายเป็นคนที่คนอื่นไม่กล้ามองข้ามอีกต่อไป หลักความจริงก่อนเริ่มบทนี้ คนจะเคารพคุณไม่ใช่เพราะคุณพูดเก่ง ไม่ใช่เพราะคุณอธิบายเก่ง ไม่ใช่เพราะคุณพยายามพิสูจน์ตัวเอง แต่เพราะพลังงานชีวิตของคุณบอกว่า คุณไม่ใช่คนที่ยอมให้ใครลดค่าคุณได้ง่าย ๆ วิธีที่หนึ่ง เลิกอธิบายตัวเองเกินจำเป็น นี่คือจุดเปลี่ยนครั้งใหญ่ของชีวิตหลายคน ความจริง ยิ่งคุณอธิบายเยอะ คุณจะยิ่งดูเหมือนกำลังขอการยอมรับ ตัวอย่าง คนถาม ทำไมต้องทำงานแบบนี้ คุณไม่จำเป็นต้องอธิบายชีวิตทั้งแผน บางครั้งแค่ ผมเลือกแบบนี้ เพราะมันเหมาะกับชีวิตผมตอนนี้ จบ เปรียบเทียบ เพชรไม่ต้องอธิบายว่าแพง มันแค่เป็น ผลลัพธ์ คนจะเริ่มรู้สึกว่า คุณไม่ใช่คนที่โดนกดได้ง่าย ๆ วิธีที่ สอง รักษามาตรฐานชีวิตของตัวเอง แม้ไม่มีใครเห็น นี่คือสิ่งที่คนสำเร็จทุกคนมีเหมือนกัน เขาไม่เก่งเฉพาะตอนมีคนมอง เขามีวินัยตอนอยู่คนเดียว ตัวอย่าง ตรงเวลาแม้ไม่มีใครตรวจ ทำงานดีแม้ไม่มีใครชม ดูแลตัวเองแม้ไม่มีใครเห็น จิตวิทยาเบื้องหลัง มนุษย์สัมผัสมาตรฐานชีวิตของคนอื่นได้ แม้เขาอธิบายไม่ได้ เปรียบเทียบ เหมือนบ้านที่ดูสะอาดตั้งแต่หน้าบ้านถึงหลังบ้าน มันให้ความรู้สึก คนนี้เอาจริงกับชีวิต วิธีที่ สาม อย่าหัวเราะกับการดูถูกตัวเอง นี่คือสิ่งที่หลายคนทำโดยไม่รู้ตัว ตัวอย่าง ผมก็ไม่เก่งหรอก ผมก็ธรรมดา ผมโชคดีเฉยๆ ความจริง ความถ่อมตัวไม่เท่ากับการลดค่าตัวเอง เปรียบเทียบ ถ้าคุณขายของ แต่พูดกับลูกค้าว่า ของผมก็ไม่ดีเท่าไหร่ ใครจะเชื่อคุณ ใช้จริง เปลี่ยนเป็น ผมตั้งใจทำเต็มที่ครับ วิธีที่ สี่ ใช้ความนิ่งเป็นเกราะ ยิ่งคุณโต คุณจะยิ่งเข้าใจว่า คนที่พลังชีวิตสูงมักพูดน้อยลง ตัวอย่าง เวลาคนแซะ อย่าตอบด้วยอารมณ์ ตอบสั้น สุภาพ จบ เปรียบเทียบ ภูเขาไม่ต้องเถียงลม มันแค่อยู่ วิธีที่ ห้า ทำให้ชีวิตคุณไปต่อเสมอ นี่คือสิ่งที่ทำให้คนเริ่มเคารพจริง ไม่ใช่คำพูด ไม่ใช่โพสต์ ไม่ใช่ภาพลักษณ์ แต่คือความต่อเนื่องของชีวิตคุณ ตัวอย่าง คุณพัฒนาต่อเนื่อง คุณทำงานต่อเนื่อง คุณโตต่อเนื่อง จิตวิทยาเบื้องหลัง มนุษย์สัมผัสความสม่ำเสมอมากกว่าคำพูดสวยๆ วิธีที่ หก เลิกพยายามเอาชนะใจคนที่ตั้งใจไม่เข้าใจ นี่คืออิสรภาพที่แท้จริง ความจริง บางคนไม่ได้อยากเข้าใจคุณ เพราะถ้าเขาเข้าใจ เขาต้องยอมรับว่าเขาคิดผิด ใช้จริง อย่าเสียพลังกับคนที่เลือกจะมองคุณแบบเดิม ผลลัพธ์ถ้าคุณใช้บทนี้จริง คุณจะถูกมองต่างออกไป ถูกลดค่ายากขึ้น ถูกเคารพแบบเงียบๆ มีออร่าคนเอาจริงกับชีวิต ประโยคที่อยากให้คุณจำ ความเคารพไม่ได้มาจากการที่คุณเสียงดังที่สุด แต่มาจากการที่คุณมั่นคงที่สุด ข้อคิดลึกก่อนจบบทนี้ วันหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่า คุณไม่ต้องทำให้ใครเห็นคุณค่าในตัวคุณก่อน คุณแค่ต้องไม่ลดคุณค่าตัวเองเพื่อให้ใครสบายใจ
บทที่ ห้า เมื่อคุณยอมรับได้ว่า ไม่ใช่ทุกคนจะยินดีกับความสำเร็จของคุณ ชีวิตคุณจะเป็นอิสระแค่ไหน มีช่วงหนึ่งในชีวิตที่คนจำนวนมาก เหนื่อย สับสน และเริ่มสงสัยตัวเอง ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง ไม่ใช่เพราะเขาไม่พยายาม แต่เพราะเขากำลังพยายามเป็นตัวเอง ในโลกที่อยากให้เขาเหมือนคนอื่น และหนึ่งในความจริงที่ปลดล็อกชีวิตได้มากที่สุดคือ ไม่ใช่ทุกคนจะดีใจกับความสำเร็จของคุณ ตอนแรก ความจริงข้อนี้มันเจ็บ แต่ถ้าคุณเข้าใจมันลึกพอ มันจะกลายเป็นอิสรภาพทางใจที่ทรงพลังที่สุด จุดเปลี่ยนของชีวิตไม่ใช่ตอนคุณสำเร็จ แต่คือตอนคุณเลิกต้องการการยอมรับจากทุกคน หลายคนใช้ทั้งชีวิตพยายามทำให้ทุกคนภูมิใจ พ่อแม่ เพื่อน แฟน คนรอบตัว สังคม จนวันหนึ่ง เขาลืมไปว่าเขาเคยอยากภูมิใจในตัวเอง เปรียบเทียบ เหมือนคุณกำลังวิ่งมาราธอน แต่ระหว่างทาง คุณคอยหันไปดูว่า คนดูข้างทางกำลังปรบมือให้คุณไหม สุดท้ายคุณจะเหนื่อยก่อนถึงเส้นชัย อิสรภาพที่แท้จริง เริ่มจาก สาม การยอมรับ การยอมรับที่ หนึ่ง บางคนจะรักคุณแค่ตอนที่คุณยังไม่เหนือกว่าเขา นี่คือเรื่องจริง และไม่ได้แปลว่าเขาเลว มันคือธรรมชาติของมนุษย์ที่รู้สึกปลอดภัยกับคนที่อยู่ระดับเดียวกัน ตัวอย่าง ตอนคุณลำบาก เขาอยู่ ตอนคุณเริ่มดี เขาเริ่มเปลี่ยน ตอนคุณเริ่มเด่น เขาเริ่มห่าง สิ่งที่คุณต้องเข้าใจ นี่ไม่ใช่การแพ้ของคุณ นี่คือการเติบโตตามธรรมชาติของชีวิต
การยอมรับที่ สอง คุณไม่สามารถโตและรักษาความสัมพันธ์ทุกแบบไว้เหมือนเดิมได้ นี่คือความจริงที่ผู้ใหญ่ทุกคนต้องผ่าน เปรียบเทียบ เหมือนเสื้อผ้า บางตัวเคยพอดี แต่พอคุณโต มันคับ ไม่ได้แปลว่าเสื้อไม่ดี แค่มันไม่ใช่ไซส์คุณแล้ว การยอมรับที่ สาม คุณไม่ต้องอธิบายชีวิตให้คนที่ไม่ได้ใช้ชีวิตแทนคุณ นี่คืออิสรภาพที่โคตรทรงพลัง ความจริง คนที่ต้องแบกผลลัพธ์ชีวิตคุณ คือคุณ ไม่ใช่คนที่วิจารณ์คุณ เมื่อคุณยอมรับ สาม ข้อนี้ได้ ชีวิตคุณจะเริ่มเปลี่ยนแบบเงียบๆ หนึ่ง คุณจะหยุดเสียพลังกับการพิสูจน์ตัวเอง คุณจะเริ่มทำ เงียบ โต เงียบ สำเร็จ เงียบ แต่ลึกขึ้น มั่นคงขึ้น จริงขึ้น สอง คุณจะเริ่มเลือกความสงบมากกว่าการถูกยอมรับ เพราะคุณจะเข้าใจว่าการถูกยอมรับจากคนที่ไม่เข้าใจคุณ ไม่ได้มีค่า เท่ากับการที่คุณไม่ทรยศตัวเอง สาม คุณจะเริ่มใช้ชีวิตตามจังหวะของตัวเอง ไม่รีบเพื่อโชว์ใคร ไม่ช้าเพราะกลัวใคร ไม่หยุดเพราะคำพูดใคร สัญญาณว่าคุณกำลังเป็นอิสระจริง คุณไม่ต้องประกาศความสำเร็จ คุณไม่ต้องอธิบายการตัดสินใจ คุณไม่ต้องโกรธคนที่ไม่เข้าใจ คุณไม่ต้องแข่งกับใคร ประโยคที่อยากให้คุณจำไปทั้งชีวิต คนที่ใช่จะไม่รู้สึกแย่ตอนที่คุณกำลังไปได้ดี ข้อคิดลึกสุดของเนื้อหาชุดนี้ วันหนึ่ง คุณจะเข้าใจว่า การเติบโตไม่ใช่การมีคนเพิ่มขึ้นเสมอไป บางครั้งคือการมีความจริงเพิ่มขึ้น ภาพสุดท้ายที่อยากให้คุณเห็น ลองนึกภาพคุณกำลังเดินขึ้นภูเขา ตอนเริ่มต้นมีคนเดินเต็มไปหมด แต่ยิ่งสูง คนยิ่งน้อย ไม่ใช่เพราะคุณโดดเดี่ยว แต่เพราะอากาศบนที่สูง ไม่ใช่ทุกคนจะหายใจไหว ฝากข้อคิดส่งท้ายบทนี้ อย่าโกรธคนที่ไม่ยินดีกับคุณ เพราะบางครั้งเขาแค่ยังต่อสู้กับชีวิตตัวเองอยู่ แต่อย่าหยุดเดินเพื่อให้เขารู้สึกสบายใจ ประโยคปิดท้าย ถ้าวันนี้คุณกำลังรู้สึกว่าบางคนใกล้ตัว ไม่ได้อยากให้คุณไปได้ดี อย่าคิดว่าคุณกำลังเดินผิดทาง เพราะบางครั้งการที่คุณเริ่มไปไกลขึ้น คือเหตุผลที่บางคนเดินไปกับคุณต่อไม่ได้ และจำไว้เสมอ คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตของคุณ ไม่ใช่เพื่อใช้ชีวิตในกรอบความสบายใจของใคร